สวัสดียามบ่ายนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้นะครับ ก็กำลังจะเอาไก่ย่างให้กับเจ้ามอมนะครับ ให้มอมกินนะครับ ตอนนี้ผมแบ่งไก่ย่างเป็นชิ้นๆนะครับ เดี๋ยวให้ มอมตัวเมียด้วย แล้วก็มอมตัวผู้ด้วยนะครับ เคี้ยวด้วย เคี้ยวด้วย ไม่เคี้ยวเลย เคี้ยว นะครับ เจอเจ้ามอมนะครับ คู่มอมคู่